ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนี่นะครับอย่างนี้ผมพาพี่น้องลงมาเบิ่งอ้อยปลูกใหม่ นี่นะครับซึ่งปลูกใหม่ไปประมาณ <coughs> เดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่ง ครับเกิดแน่ว่าเกิดแน่ นะครับช่วงละช่วงด้านบนเนี่ยครับที่ผมยืนอยู่นี่ เป็นช่วงที่ให้น้ำโซลาร์เซลล์ นะครับซึ่ง น้ำโซลาร์เซลล์นี่ค่อนข้างที่จะ ซ่านะครับซ่านะครับมันบังคับบ่ได้ นะครับ <coughs> อ้อยนี่ก็เกิดแน่บ่เกิดแน่ครับซึ่งแตกต่าง จากที่ ให้น้ำ <coughs> บ่อน้ำสูบ นะครับ <coughs> หลังเตียกนัวขึ้นก็มี ครับปะปลายกันไป แต่เบื้องห่างๆเนี่ยนะครับห่างๆเนี่ย ก็ถือว่าก็ยังยังดีอยู่นะครับที่เกิด <coughs> กำลังขึ้นมานิดๆหน่อยๆ พอเห็นยอดขึ้นมาประมาณ สักสองข้อมือนี่ก็มีนะครับสามข้อมือนี่ก็มี ครับบาง <coughs> ช่วงนี้ห่างกันเป็น สองเมตรสามเมตรครับเดี๋ยวผม พาไปอีก ช่วงหนึ่งนะครับ ที่อ้อยบ่ค่อยมี ครับให้น้ำไปหลายรอบแล้ว <coughs> แต่ว่าหญ้าเนี่ยสุดยอดครับหญ้าเครือ เขียวตึบเต็มเลย <coughs> อ้อยมันบ่เกิด แต่จะพี่เราเบิ่งทางด้านนั้นครับเป็นแดดครับมันแดด แดดส่อง ครับ <coughs> เห็น เกิดแน่บ่เกิดแน่นะครับ ครับเลยเห็นนิดๆหน่อยๆครับพอ ค่อยมีครับทางด้านนั้นนะครับที่ให้น้ำ ทัน ครับให้น้ำ <coughs> บ่อน้ำลด สูบขึ้นมานะครับเห็นเขียวเต็มเลยนะครับซึ่งแตกต่างกับทางด้านนี้ครับ คนละเรื่องเลยนะครับคนละเรื่องเลย นะครับมีแต่ ดินเปล่าๆครับอ้อยก็ <coughs> ค่อยแตกขึ้นมานิดๆหน่อยๆ ครับเดี๋ยวเบิ่งทางด้านนี้ แดดส่องครับแดดส่อง <coughs> ครับด้านต้นตก ครับแดดส่อง <coughs> ฝนก็บ่ตกมาครับฝนก็บ่ตกมาครับมิดจริงๆเลย ครับอาศัยน้ำบาดาลนะครับ สูบมาตลอดนะครับตั้งแต่ เดือนมกราแล้วนะครับเดือนนี้ก็เดือนมีนาแล้ว บ่ได้พักบ่ได้เซาจักเทื่อนะครับเปิดมาตลอด บอกให้น้ำได้ ครับเขียวเต็มเลย <coughs> เฮ็ดน้ำทันนะครับ เพราะน้ำบ่ทันนั่นบ่เกิดบ่ค่อยเกิดนะครับ